ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ญาติโยมก็นั่งตามสบายนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ ห้า มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรงกับวันแรม สองค่ำเดือนยี่ วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ลดน้อยถอยลงไปตามลำดับ การที่เปลี่ยนจากปีเก่ามาปีใหม่ ก็เป็นการบอกให้รู้ว่าอายุของสัตว์ทั้งหลายนี้เจริญขึ้น คำว่าเจริญขึ้นก็คือมากขึ้นไปตามลำดับ เมื่ออายุมากขึ้น ก็เป็นการบอกให้รู้ว่าการอยู่ในโลกใบนี้อยู่ในอัตภาพนั้นๆ ก็มีจำนวนวันน้อยลง ผู้ใดก็ตามที่มีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรม ก็จะอาศัยเหตุ ที่ตนเองมีอายุน้อยลงนั้นนั่นแหละ ปรารภกุศล มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น ส่วนผู้ที่ ประมาทมัวเมาในชีวิต ก็จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่แม้เพียงเล็กน้อย กระทำตามที่ตนปรารถนา อาจจะเป็นการทำให้ใจของตนมีความผูกพัน หมกมุ่นอยู่ในกามคุณ หรือมีการทำร้ายทำลายบุคคลอื่น เพื่อให้ตนเองเกิดความสวัสดี ฉะนั้นการที่เรามีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรม ก็มีโอกาสมีวิธีในการที่จะรักษาใจของตน ทำอย่างไร ไม่ให้ใจของตนตกไปในฝ่ายของอกุศล แม้จะมีเหตุทำให้ใจเป็นอกุศล ก็มีสติระลึกรู้ได้ทัน สามารถที่จะให้ จิตของตนกลับมาตั้งอยู่ในกุศลธรรมได้ การที่เราได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา สามารถปรับเปลี่ยนจิตใจของตนเองได้ และการได้ยินได้ฟังธรรม การสั่งสมเหตุปัจจัยที่ดีงาม ก็จะเป็นผลเกื้อกูล เป็นเหตุเกื้อกูลให้เราได้รับความสวัสดี ในวันนี้จะนำเรื่องราวของบุคคลคนหนึ่ง ที่ อาศัย การ แสดงอนุโมทนาพลอยยินดีในบุญของบุคคลอื่น แม้ตนเองไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ในการที่จะ ให้ทานเหมือนอย่างเศรษฐีมีทรัพย์ แต่ก็สามารถ ที่จะหยิบเอาประโยชน์ที่เกิดขึ้น ด้วยการชี้บอก บ้านของเศรษฐีเพื่อให้คน ที่ลำบากยากจนไม่ว่าจะเป็นคนกำพร้าคนเดินทางวณิพกยาจกทั้งหลาย ได้มีโอกาส รับในสิ่งที่ตนเองปรารถนา เรื่องราวโดยย่อเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับกษัตริย์สิบเอ็ดพระองค์ คือพระนางอัญชนะเทวีแล้วก็น้องชายอีกสิบพระองค์ นั้นใน การปกครองแว่นแคว้นในยุคนั้นสมัยนั้น ก็อาศัยการปกครองโดยพระราชามหากษัตริย์ ฉะนั้นในกษัตริย์เหล่านั้นกษัตริย์ผู้น้องชายเนี่ยมีวาสุเทพเป็นต้น ก็มี ความคิดที่จะเป็นใหญ่ แต่ว่าหนึ่งในน้องชายคนเล็กเนี่ย ก็คิดว่าตนเองไม่ประสงค์ที่จะ มีส่วนในราชสมบัติ ก็เลยแยกตัวออกมาทำการค้าขาย แล้วเมื่อมีการทำการค้าขาย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในจิตในใจของ โอรสท่านนี้ซึ่งนามโอรสท่านนี้ชื่อว่าอังกุระ นะก็มีการบำเพ็ญมหาทาน มีการให้ทานอยู่เป็นนิจ อังกุระนั้นก็มีทาสอยู่คนหนึ่งอยู่ซึ่งในยุคที่ยังไม่มีการเลิกทาส คน ใครก็ตาม ที่ไม่มีอิสระเฉพาะตัว เรียกว่าทาส จะทำอะไรก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของผู้เป็นนาย แต่ว่าทาสคนนี้เนี่ยมีความคิดที่พิเศษอยู่ มีความมุ่งหวังที่จะให้เกิดประโยชน์แก่ บุคคลผู้เป็นเจ้านาย จึงเป็นเหตุให้อังกุระในชอบใจ ชอบใจไม่ใช่ชอบใจธรรมดานะ ก็ไปขอกุลธิดาคนหนึ่งมาให้ ไปขอบุคคลที่ไม่ใช่ทาสมาให้แต่งงานกับผู้ที่เป็นทาส เมื่อตั้งครรภ์ บุตร นะเมื่อเขาตั้งครรภ์ นะเขาก็ตายไป นะ เมื่อบุตรคนนั้นเกิดแล้วอังกุระได้เอาค่าจ้างที่ได้ให้แก่บิดาของเขา นะ ให้แก่เขานะพอพ่อตายก็เอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็ตกถึงแก่ลูก แต่ว่าคนในยุคนั้นสมัยนั้นก็มีความคิด ว่าแต่คนนี้เนี่ยเป็นลูกของทาส เมื่อพ่อตายไปแล้วเนี่ยคนนี้จะเป็นทาสเหมือนพ่อหรือไม่ ในครั้งนั้น เมื่อเขาเจริญขึ้นเด็กคนนี้ก็เติบโตไปตามลำดับก็เลยมีการวินิจฉัยว่า เด็กคนนั้นน่ะ เป็นทาสหรือไม่ใช่ทาส พระนางอัญชนะเทวีได้สดับดังนั้นจึงตรัสเปรียบเทียบโดยแม่โคนม แล้วก็ตรัสว่าแม้บุตรของบรรดาผู้เป็นไทย ก็ต้องเป็นไทยเท่านั้น ความหมายคืออย่างไร นะ ถ้าหากว่า ลูก เกิดมาในตระกูลที่บุคคลผู้เป็นพ่อเป็นกษัตริย์ แต่ว่าผู้เป็นแม่เนี่ยอยู่ในฐานะเป็นทาสี เขาก็จะเอาวิธีการเปรียบเทียบว่า ถ้าหากว่าพ่อเป็นกษัตริย์เนี่ย แม่จะทำอะไรได้ ก็ยกว่ากษัตริย์นี้สำคัญ แต่ถ้าหากว่าแม่ เป็นไทย แต่พ่อเนี่ยเป็นทาส คำว่าแม่เป็นไทยในที่นี้คือเป็นบุคคลทั่วไปนะไม่ได้เป็นทาสรับใช้บุคคลอื่น ถ้าแม่เป็นไทย พ่อเป็นทาส จะไม่เอาวิธีการตัดสินแบบเดิมนะ จะจะพูดเรื่องโคนมโยม โคนมเนี่ย แม่โคนมไม่ว่าจะมีความสัมพันธ์กับ โคตัวผู้ประเภทใดก็ตาม ลูกโคนมก็ยังเป็น โคนมฉะนั้น เมื่อ กุลธิดานี้เป็นไทย ลูกของกุลธิดานี้ก็ต้องเป็นไทยด้วย อันนี้เป็นการตัดสินเพื่อที่จะให้โอกาสเด็ก ได้มีอิสระในการดำเนินชีวิตเพื่อไม่ให้ตกเป็นทาสของบุคคลอื่น แต่ว่าเด็กคนนี้เนี่ยแกก็อายนะเพราะว่า พ่อแกเป็นทาสแม้ว่าแม่จะเป็นไทย และถูกตัดสินให้เป็นไทยไม่ใช่เป็นทาสแต่ก็อาย ก็เลยเดินทางจากที่นั้นไปอยู่ในที่อื่น ได้ไปยังโรรุวนคร ชื่อเมืองเหล่านี้โยมก็ต้องเป็นแถวอินเดียนั่นแหละนะไม่ใช่เมืองไทยแน่นอน และแกก็พาธิดาช่างหุกคนหนึ่งไปในนครนั้น เลี้ยงชีพด้วยการทอผ้า แต่ว่าสถานที่ที่แกไปอยู่โยมได้มีเศรษฐีชื่อว่าอาศัยหะ อยู่ในที่นั้น อาศัยหะเศรษฐีเนี่ยเขาได้ให้มหาทานแก่สำนักพราหมณ์ คนกำพร้าคนเดินทาง วณิพกและยาจกทั้งหลาย ช่างหุกนั้นเกิดปีติและโสมนัส คำว่าเกิดปีติและโสมนัสเนี่ยแม้ตนเองจะไม่ได้ร่ำรวย แต่พลอยยินดีกับการทำบุญของบุคคลอื่นอันนี้สำคัญนะโยมนะ การที่เราเห็นคนอื่นกระทำความดีแล้วเราแสดง อนุโมทนาชื่นชมยินดี กับบุคคลอื่นเนี่ยอันนี้เป็นบุญที่เกิดขึ้นกับตนเอง แต่ถ้าหากว่าใครก็ตามเห็นคนทำความดีแล้วเกิดความริษยา เกิดความพยาบาทปองร้าย นี่ก็จะเกิดผลร้ายกับตนเอง นายคนนี้น่ะเลือกที่จะแสดงความยินดีแสดงอนุโมทนากับเศรษฐี เวลาที่ใครมาโยม เหมือนอย่างคนมาที่สำนัก เขาไม่รู้จักสำนักนะเขาก็ขึ้นมาข้างบนก่อน เขาก็ถามว่า สำนักปฏิบัติธรรมิวัตตะอยู่ที่ไหน พระก็บอกอยู่ข้างล่างโยมนะ การชี้นิ้วกันบอกแบบนี้โยม เป็นการแสดงออกถึงความยินดี ที่บุคคลอื่น มายังสถานที่นั้น ฉะนั้นเมื่อใครก็ตามเดินทางมาเนี่ยไม่รู้จักบ้านของเศรษฐี ช่างหูคนนี้ก็เลยเหยียดแขนขวาออกแล้วก็ชี้ดูนิเวศของอาศัยหาเศรษฐี แสดงแก่ชนผู้ไม่รู้จักเรือนของเศรษฐีว่า ขอคนทั้งหลายจงไปในที่นั้น แล้วจะได้สิ่งที่ควรได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่แก นะกระทำให้เกิดให้มีในขณะนั้น แกก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะโยมนะ แต่ว่าเศรษฐีแกรวยมากแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยคนก็มาจากต่างที่ต่างถิ่น พอมาแล้วเนี่ยถ้าเจอ คนที่อยู่ในระหว่างทางเขาจะต้องถามว่าบ้านเศรษฐีอยู่ที่ไหน นายคนนี้ก็จะชี้บอกอยู่ที่นู่นที่นู่นที่นู่น ทำอยู่อย่างนี้นี่จนกระทั่งต่อมาเขาก็ตาย พอตายไปแล้วเนี่ยไปเกิดเป็นภูมิเทวดา ที่ต้นไทรต้นหนึ่งในมรุรภูมิ คำว่ามรุภูมิเนี่ยเป็น ทะเลทรายโยมไปเกิดที่ทะเลทราย แกเป็นเทวดานะไปเกิดที่ต้นไทรที่ทะเลทรายก็แปลกนะทะเลทรายนี้มีต้นไทรอยู่ด้วย มือขวาของเขาได้ให้สิ่งที่น่าใคร่ทุกอย่าง เนี่ยเรียกว่านิ้วกายสิทธิ์โยม เป็นผลที่เกิดจากบุญที่แกชี้นิ้วบอกทางให้คน ได้รับสิ่งที่น่าปรารถนาน่าชอบใจ ก็ในโรรุวนครนั่นเองมีบุรุษคนหนึ่งเป็นคนขนขวายในทานของอาศัยหาเศรษฐีแต่ไม่มีศรัทธา ไม่มีความเลื่อมใสเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เอื้อเฟื้อต่อการบำเพ็ญบุญ ทำการและแล้วไปเกิดเป็นเปรตไม่ไกลแต่ที่อยู่ของเทพบุตรนั้น คนชี้นิ้ว บอกว่าบ้านเศรษฐีอยู่ตรงนั้นน่ะตายไปแล้วเนี่ย ไปเกิดเป็นเทวดา ส่วนอีกคนหนึ่งขนขวาย ช่วยเหลือนะโยมนะ ฉะนั้นการขนขวายในกิจการงานไม่มีโทษไม่ใช่อยู่ที่ การเคลื่อนไหวกาย จะต้องเกิดจากใจนะ ถ้าในขณะที่เคลื่อนไหวกายไปด้วย แต่ใจก็พลอยด่าไปด้วยใช้ไหลกุลนักหนาวะเนี่ย เออ ปีใหม่แทนที่จะให้พักใช้อยู่นั่นแหละเนี่ยถ้าแบบนี้นะ รับรองว่าใจเนี่ยไม่ได้เลื่อมใส แล้วก็ไม่มีศรัทธาในการให้ทาน ตายไปไปเป็นเปรตโยม ก็กรรมที่เขาทำนั้นนะก็ขัดแย้งกันหมายความว่าอีกคนหนึ่ง ชี้นิ้วแสดงทาง อีกคนหนึ่งขนขวาย ในทานของเศรษฐีแต่ไม่มีศรัทธาเป็นมิจฉาทิฏฐิ ฝ่ายอาศัยหาเศรษฐีตายแล้วก็ไปเกิดเป็นสหายของท้าวสักกะเทวราช และเรื่องราวนี้ก็มีความสืบเนื่องเกี่ยวข้องกับอังกุระ นะซึ่ง เดินทางไปค้าขายอยู่ในสถานที่นั้น ไปด้วยเกวียนห้าร้อย และก็พราหมณ์คนหนึ่งก็บรรทุกสินค้าด้วยเกวียนห้าร้อยเช่นเดียวกัน รวมแล้วก็เป็นพันเล่มเกวียน เดินทางไปทางมรุกันดารก็คือในทะเลทรายนั้น แต่ว่าเดินทางไปแล้วเนี่ยมันหลงทางโยม เพราะว่ามองไปทางไหนก็มีแต่ผืนทราย มองซ้ายก็ผืนทรายมองขวาก็ผืนทรายข้างหน้าข้างหลังก็เห็นแต่ผืนทราย ถ้าไม่กำหนดทิศโดยไม่อาศัย การกำหนดดูดวงดาวเนี่ยก็จะหลงทางได้ง่าย สมัยนี้ก็ไม่ต้องกลัวใช่ไหมมี จี พี เอส จับไปเลยหลงทางก็ใช้ จี พี เอส ตอนนั้นยังไม่มีโยมนะยังไม่มี จี พี เอส ก็ต้องอาศัย การเรียนดู คำนวณดูดวงดาวนั่นแหละแต่ ทั้งอังกุระกับพราหมณ์นั้นก็หลงทาง เจ้าอังกุระก็ให้ทูตมาแสดงหาน้ำดื่มสี่ทิศ ลำดับนั้นเทพผู้มีมืออันให้สิ่งที่ต้องการตนนั้น เห็นชนเหล่านั้นได้รับความวอดวายอย่างนั้นจึงคิดถึงอุปการะที่เจ้าอังกุระได้กระทำไว้แก่ตนในกาลก่อน จึงคิดว่าเอาเถอะบัดนี้เราจักพึงเป็นที่พึ่งของเจ้าอังกุระนี้ นั้นการที่เราอยู่ในสถานที่ใดก็ตาม อยู่ในถิ่นใดก็ตาม เรามีการช่วยเหลือเกื้อกูลบุคคลอื่น อย่าคิดว่าการช่วยเหลือครั้งนั้นน่ะ จะไม่เกิดผลนะโยมนะ คนที่มีความกตัญญูในจิตใจนะมีอยู่ แม้ว่าจะตายจากอัตภาพชาติหนึ่งไปอีกชาติหนึ่งนะ ถ้าเขามีความกตัญญูในจิตใจเนี่ยเขาก็จะคอยช่วยเหลือได้ อังกุระนี่เป็นคน แต่ คนรับใช้ของแกเนี่ยที่เป็นลูกของคนรับใช้ตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาคนละภูมิแล้วนะ แต่ว่าสถานที่อยู่อยู่ที่ทะเลทราย อังกุระก็ไปค้าขายก็พอดีผ่านไปทางทะเลทรายก็หลงทาง จึงเป็นเหตุให้เทวดาตนนี้เนี่ยออกมาช่วย ดังนี้แล้วจึงชี้ให้ดูที่ต้นไทรอันเป็นที่อยู่ของตน ได้ยินว่าต้นไทรนั้นสมบูรณ์ด้วยกิ่งและคาคบมีใบทึบมีร่มเงาสนิท มีย่านหลายพันย่าน ว่าโดยความกว้างและสูงประมาณหนึ่งโยชน์โอ้แผ่ไปนะไทรเนี่ยต้นนี้มันแผ่ไปประมาณหนึ่งโยชน์ ไทรโยชน์หนึ่งสิบหกกิโลก็ ราวๆสิบหกกิโลนั่นแหละ เจ้าอังกุระเห็นดังนั้นแล้วก็เกิดความหรรษาร่าเริงให้ตั้งค่ายภายใต้ต้นไทรนั้น เทวดาก็เหยียดหัตถ์ขวาของตนออก ให้คนทั้งหมดอิ่มหนำด้วยน้ำดื่มเป็นอันดับแรกก่อน ต่อแต่นั้นจึงให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ตามที่คนเหล่านั้นปรารถนา เนี่ยก็เป็นอันให้บอกให้รู้ว่าเนี่ยมือของแกเนี่ยเมื่อก่อนชี้นิ้ว บอกให้คนเนี่ย ไปรับทานจากอาศัยหาเศรษฐี การชี้นิ้วบอกทางนั่นแหละเป็นเหตุให้แกได้ มีความพิเศษ สามารถ เนรมิตอาศัยมือขวาของตนเนี่ยเนรมิตวัตถุสิ่งของใดๆตามที่ปรารถนา เวลาที่บุญส่งผลนะโยมบางทีเราคิดไม่ถึงหรอกว่ามันเป็นไปได้ยังไง นะ ฉะนั้นเวลาที่บุญให้ผล มันก็เกินไปกว่าความคิดของเรา ที่จะคิดได้ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เมื่อมหาชนนั้นอิ่มหนำตามความต้องการด้วยข้าวและน้ำเป็นต้น นานาชนิดอย่างนั้นแล้ว ภายหลังเมื่ออันตรายในหนทางสงบลงพราหมณ์ผู้เป็นพ่อค้านั้น ก็ใส่ใจโดยไม่แยบคาย เขามีอยู่ สองฝ่ายใช่ไหมฝ่ายอังกุระกับฝ่ายพราหมณ์ พราหมณ์นั้นคิดว่า จะนำเทวดานี้ไปด้วย เราทั้งหลายเที่ยวหาทรัพย์ไปสู่แคว้นกัมโพชะเพื่อต้องการสิ่งใด เทพบุตรนี้เป็นผู้ให้สิ่งที่เราอยากได้นั้น พวกเราจะนำเทพบุตรนี้ไปด้วยการวิงวอนหรือบีบบังคับ อุ้มใส่ยานนำไปสู่ทวารกนครโดยเร็วเนี่ยคนที่มีวิธีคิด เอารัดเอาเปรียบโยม ทั้งๆที่แกก็ได้รับอาหารการกินอิ่มหนำสำราญจากเทวดาตนนี้ แต่ก็ต้องการที่จะนำเทวดาไปเพราะถ้าไปแล้วไม่ต้องไปขายไง ไม่ต้องไปค้าขายแล้วมีอะไรก็บอกเทวดาเนี่ยเทวดาก็ระมิตเนรมิตให้ อังกุระก็เลยกล่าวว่า บุคคลอาศัยนั่งนอนในที่ร่มเงาของต้นไม้ใด ไม่ควรหักรานกิ่งของต้นไม้นั้นเพราะการประทุษร้ายมิตรเป็นความเลวทรามอันนี้สำคัญนะเวลาที่เราพึ่งพิงอิงอาศัยใคร แม้เพียงเล็กน้อยบุคคลคนนั้นก็ชื่อว่ามีบุญคุณกับเรา เราไม่ควรที่จะแสดงออกโดยการทำให้เขาเสียผลประโยชน์ ฉะนั้นในที่นี้ อังกุระก็เลยเปรียบเหมือนกับคนไปนั่งใต้ต้นไม้อาศัยร่มเงาแล้วอย่าไปทำลายกิ่งไม้ ส่วนพราหมณ์ ก็บอกว่าบุคคลอาศัยนั่งนอนที่ร่มเงาของต้นไม้ใด พึงตัดแม้ลำต้นของต้นไม้นั้นได้ถ้ามีความต้องการเช่นนั้น เออ แม้ว่าต้นไม้มันจะให้ร่มเงาแต่ถ้าเราจะต้องการยิ่งไปกว่าร่มเงาเอาก็ตัดได้นะ ถ้าจะเอาไป ทำบ้านก็ตัดเอาไปทำเสาทำ อุปกรณ์เครื่องเรือนได้ ทีนี้ อังกุระก็เลยกล่าวต่อไปว่าบุคคลอาศัยนั่งนอนที่ร่มที่ร่มเงาของต้นไม้ใด ไม่พึงทำลายแม้ใบของต้นไม้นั้นเพราะการประทุษร้ายต่อมิตรเป็นความเลวทรามเนี่ยเขาก็คุยกันอยู่กันไปกันมาแบบนี้นะ พราหมณ์ก็กล่าวว่าบุคคลอาศัยนั่งนอนที่ร่มเงาของต้นไม้ใด พึงถอนต้นไม้นั้นพร้อมทั้งรากได้ถ้าพึงประสงค์เช่นนั้นเนี่ยคนไม่ดีเขาจะคิดมุมนี้นะ เออโยมอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมมันคิดแบบนั้นเขาคิดได้โยมเราคิดไม่ได้แต่เขาคิดได้เพราะอะไร การสั่งสมเหตุปัจจัยที่ต่างกันอีกคนสมสั่งสมเหตุปัจจัยฝ่ายดี นะฝ่ายบุญกุศลก็จะคิดในมุมที่ เอื้ออาทรต่อบุคคลอื่น บุคคลที่สั่งสมอัธยาศัยร้ายก็จะมุ่งที่จะทำร้ายทำลายบุคคลอื่น และก็มีการกล่าวกันต่อไปอีกว่าก็บุรุษพึงพักอยู่ในเรือนของบุคคลใด แม้ราตรีเดียว หรือพึงได้ข้าวน้ำในที่ใดไม่ควรคิดชั่วต่อบุคคลนั้นแม้ด้วยใจความเป็นผู้กตัญญูอันสัพบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว บุรุษพึงพักพิงอาศัยในเรือนของบุคคลใด แม้ราตรีเดียว พึงได้รับการบำรุงด้วยข้าวและน้ำก็ไม่พึงคิดชั่วประทุษร้าย ต่อบุคคลนั้นแม้ด้วยใจ บุคคลมีมือไม่เบียดเบียนย่อมแผดเผา บุรุษผู้ประทุษร้ายมิตร บุรุษใดมีผู้ทำความดีไว้ให้ก่อน ภายหลังเบียดเบียนด้วยความชั่วบุรุษนั้น เป็นผู้ขจัดผู้มีฝ่ามืออันชุ่ม ย่อมไม่พบเห็นความเจริญทั้งหลาย นี่อังกุระก็ พูดให้พราหมณ์ฟัง นี้ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า บุรุษใดประทุษร้ายต่อนระผู้ไม่ประทุษร้ายผู้เป็นบุรุษบริสุทธิ์ ไม่มีกิเลสเครื่องยียวนบาปย่อมกลับมาถึงผู้นั้น ซึ่งเป็นคนพาลแน่แท้ เหมือนธุลีละเอียดที่บุคคลซัดไปทวนลมฉะนั้นนี่เป็นพระดำรัสของพระเจ้า ว่าใครก็ตามที่ทำร้ายบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายโยม สุดท้ายการทำร้ายนั้นก็จะทำให้ตนเองลำดับลำบาก เหมือนเวลาที่เราอยากจะ ซัดให้บุคคลอีกคนหนึ่ง ได้รับความลำบาก เราอยู่ใต้ลมใช่ไหมอีกคนคนที่เราไม่ชอบอยู่เหนือลม อ้าวโกยฝุ่นได้เลยเดี๋ยวจะซัดให้ นะ เดือดร้อนเลยจะซัดให้ คันไปด้วยฝุ่นนี้เป็นไงโยม คนอยู่เหนือลมนะเราอยู่ใต้ลมพอซัดไปเป็นยังไง ฝุ่นนั้นนั่นแหละละอองฝุ่นนั่นแหละก็จะ ย้อนกลับมาหาเรา ความทุกข์ใดๆก็ตามที่เราประสงค์จะให้บุคคลอื่นได้รับ ด้วยการประทุษร้าย ท้ายที่สุด อำนาจการประทุษร้ายด้วยใจที่ประกอบไปด้วยโทสะนั่นแหละจะยังผลที่ไม่น่าปรารถนาให้เกิดขึ้นแก่บุคคลนั้น พราหมณ์เมื่อถูกเจ้าอังกุระผู้ยกย่องสัปบุรุษกล่าวข่มขู่อย่างนี้ ได้เป็นผู้นิ่งนะ เมื่อจะแสดงภาวะที่ตนอันใครๆข่มขู่ไม่ได้เป็นลำดับแรก จึงกล่าวคาถาเนี่ยเทพบุตรได้ฟังนะได้ฟังสองคนนี้สนทนากัน เทพบุตรนั้นก็เลยกล่าวว่าไม่เคยมีเทพหรือมนุษย์ หรืออิสรชนคนใดจะมาข่มเหงเราได้โดยง่าย เราเป็นเทพพระเจ้าผู้มีมหิทธิฤทธิ์ อย่างยอดเยี่ยมเป็นผู้ไปได้ไกลสมบูรณ์ด้วยรัศมีและกำลัง แกคนจะฟังอยู่พักใหญ่อะนะก็เลยเอ๊ะถ้าจะไม่ดีซะแล้วก็เลย ออกมาพูดให้ฟัง แล้วก็ได้กล่าวต่อไปว่า มีการสนทนากันนะฝ่ามือของท่านมีสีดังทองคำไปทั่ว ทรงไว้ซึ่งวัตถุที่บุคคลอื่นปรารถนา ด้วยนิ้วทั้งห้าเป็นที่ไหลออกแห่งวัตถุมีรสอร่อย วัตถุมีรสต่างๆย่อมไหลออกจากฝ่ามือของท่าน ข้าพเจ้าเข้าใจว่าท่านเป็นท้าวปุรินททะ นึกว่าจะเป็นท้าวสักกะนะ รุกขเทวดาตอบว่าเราไม่ใช่เทพเจ้าไม่ใช่คนธรรพ์ไม่ใช่ท้าวสักกะปุรินททะ ท่านอังกุระ ท่านจงทราบว่าเราเป็นเปรตจุติจากโรรุวนครมาอยู่ที่ต้นไทรนี้ นะ คือเทียบตนเองกับ ท้าวสักกะและตนมีศักดิ์น้อยกว่า ก็เลยกล่าวว่าตนเป็นเปรตแต่ว่าตนเองเป็นรุกขเทวดานะเวลาที่ใครก็ตามมีอานุภาพน้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง นะอย่างเช่นพวก วินิปาติกะเนี่ยก็รวมเอาเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาเข้าไปด้วย อังกุระพาณิชก็ถามว่าเมื่อก่อนท่านอยู่ในโรรวนครท่านมีปกติอย่างไร มีความประพฤติอย่างไร ผลบุญสำเร็จที่ฝ่ามือของท่านเพราะพรหมจรรย์อะไร รุกขเทวดาก็เลยตอบว่า เมื่อก่อนเราเป็นช่างหูอยู่ในโรรวนครเป็นคนกำพร้า เลี้ยงชีพโดยความลำบากนัก เราไม่มีอะไรจะให้ทาน เรือนของเราอยู่ใกล้เรือนของอาศัยหะเศรษฐีซึ่งเป็นคนมีศรัทธาเป็นทานบดี มีบุญอันทำไว้แล้ว เป็นผู้ละอายต่อบาป พวกยาจกวณิพกมีนามและโคตรต่างๆกัน ไปที่บ้านของเรานั้น พากันถามถึงเรือนของอาศัยหะเศรษฐีกับเราว่า ขอความเจริญจงมีแก่ท่านทั้งหลาย พวกเราจะไปทางไหน ทานเขาให้กันที่ไหน เราถูกพวกยาจกวณิพกถามแล้ว ได้ยกมือเบื้องขวาชี้บอกเรือนอาศัยหะเศรษฐีแก่ยาจกวณิพกเหล่านั้นว่า ท่านทั้งหลายจงไปทางนี้ ความเจริญจักมีแก่ท่านทั้งหลาย ทานเขาให้อยู่ที่นั่น เพราะเหตุนั้นฝ่ามือของเราจึงให้สิ่งน่าปรารถนา เป็นที่ไหลออกแห่งวัตถุมีรสอร่อย ผลบุญย่อมสำเร็จที่ฝ่ามือของเราเพราะพรหมจรรย์นั่น นี่ก็เป็นการ บอกกล่าวถึงเหตุที่มาที่ไปว่า ทำไมแกจึงสามารถเนรมิตอะไรได้ตามที่ปรารถนา อาศัยฝ่ามือของแกนี่แหละ นี่ก็เป็นบุญที่เกิดขึ้น จากการขนขวาย จากการแสดงออกถึง มุทิตาอนุโมทนายินดีในทานของบุคคลอื่น ฉะนั้นการที่เราอยู่ในสังคมณปัจจุบัน เราก็พบเห็นบุคคลหลากหลายทั้งคนดีคนไม่ดีก็อยู่ปะปนกันไป แต่ในสถานที่ใดก็ตามที่คนดียังเป็นไปโดยมาก สถานที่นั้นก็มีความสงบเรียบร้อย ส่วนสถานที่ใดที่คนพาลมีมากกว่าคนดี สถานที่นั้นก็เป็นไปโดยความยากลำบาก การที่จะดำเนินชีวิตให้ผ่านพ้นไปแต่ละวันก็เป็นสิ่งไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ ฉะนั้นการที่ญาติโยมทั้งหลายมีโอกาส เจริญกุศลได้โดยสะดวก ไม่ลำบากด้วยการดำเนินชีวิตถือว่าเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง ก็อาศัยเหตุนี้นี่แหละ เจริญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อสั่งสมเหตุปัจจัยที่ดีให้แก่ตน ในวันนี้นำเรื่องราวของ เทวดาซึ่งอยู่ในเปตวัตถุนะโยมนะ เป็นเทวดาแต่ถูกแสดงไว้ในเปตวัตถุเพราะมีความเกี่ยวข้องกับเปรตตนอื่น นำมากล่าวให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังเพื่อเห็นว่าการเจริญกุศล แม้เพียงแค่เหยียดมือแสดงทางให้คนได้รับความสวัสดี ยังเป็นเหตุให้เกิดในสุคติโลกสวรรค์ได้ ยังเป็นเหตุให้บุญกุศลที่ทำแม้เพียงเล็กน้อย ทำให้ตนได้รับสิ่งที่น่าปรารถนาน่าชอบใจได้ ดังนั้นการที่ญาติโยมทั้งหลาย มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าในสัมปรายภพ เราก็คงจะมีโอกาสได้รับผลที่น่าปรารถนาน่าชอบใจ และเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การเจริญกุศลยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย โยมว่าตามนะอิทังเม ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปัตติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุ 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 ต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ